รู้สึกตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่อย่าเพิ่งน้ำค่ะ
น้ำเลยเอาหนึ่งสองสาม
อย่าเพิ่งหนุ่มพ่อขาก่อนเนาะหนุ่มเนาะ
ห้าเอาเลยละ อ๋อ
หนุ่มต้องให้ความไม่ได้อยู่ในสคริปต์นะหนุ่มเนาะ อ่ะฟังค่ะ
อ่ะฟังมาแล้ว อ๋อ
อ๋อฮะ
ไม่
มันจะไปอ้ออีหนุ่ม หัดภาวนาก่อน
เออดู
อืม
ก็เหมือนกับมีคนมาขู่นางนั่นแหละ
โอ้โห
ใช่ไหมล่ะด่าแบบใหญ่เลย
เสียงก็ดูเดือดมา
เป็นเสียงใครก็ไม่รู้
ใช่ฮะนะครับนะพี่หนุ่มมีไหม
ไม่มีไม่มี
คุณแตงโมหนึ่งเดือนนะคุณแม่มีหมื่นมีหมื่นฟุต
อืม
ใช่โอ้เขาว่าเกินกว่านั้นนะ
ตอนเนี้ย
ตอนนี้เหรอ
ใช่ในระบบ
โอ้โหเยอะมาก
ก็ไม่รู้ว่าแต่ตอนนี้เบื้องต้นยังไงมันก็ยังเป็นอุบัติเหตุอยู่ใช่ไหมกัญชัย
ก็ยังเป็นอุบัติเหตุอยู่
หนุ่ม มันเป็นอุบัติเหตุอยู่ป่ะ
อะไร ตอนนี้เหรอ
เออ
อ่าฮะ
ก็ผมไม่รู้ผมผมไม่รู้ว่าว่า
ตำรวจก็จะสรุปว่าไง
จะว่ายังไงว่ายังไงแต่ว่าเขาก็มีการเหมือนกับก็อย่างทนายเดชาเนี่ยทนายของแม่ก็บอกว่าเขาบอกว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ที่เขาบอกมาพูดแล้วเนาะตำรวจน่าจะสรุปเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
อ่าฮะ ในเบื้องต้นนะครับถ้ามีพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติมที่สามารถที่จะ
ในเบื้องต้น อ่า
ชี้ชัดได้ว่าเป็นเหตุการณ์แบบอื่นก็จะ